สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการยกระดับหนังของเพื่อนๆนะให้กลายเป็นงาน Hollywood นะครับง่ายนิดเดียวครับตรงนี้เลยครับ Laowa PROTEUS ครับเพื่อนๆ มันคือเลนส์ anamorphic กำลังขยาย 2 เท่านะครับผมต้องบอกเลยว่างานนี้ผมแบบพอได้รับมาวินาทีแรกที่ผมเห็นนะผมต้องบอกว่ามันโคตรใหญ่เลยครับเพื่อนๆแต่อย่างว่านะครับเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็น classic design นะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะการออกแบบเหมือนเลนส์ anamorphic สมัยก่อนนั้นเพื่อนๆรู้เลยว่าถ้าเลนส์ anamorphic สมัยก่อนเนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบนี้ครับแต่เพียงแต่ว่าเขาออกแบบแบบนี้นะครับเพราะเขามีเหตุผลคือเขาต้องการทำให้เลนส์แบบนี้มันมีความคมชัดมากกว่าเลนส์สมัยก่อนๆโดยการที่เขาใส่ตัวชิ้นเลนส์เข้าไปนะครับเป็น robust optic เข้าไปที่ด้านหน้าของเขานะครับทำให้เลนส์ตัวนี้มีความคมมากกว่าเดิมนะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกเลยว่าเขาออกแบบมาเป็น 2x D Squeeze นะครับซึ่งตัวนี้มันเหมาะมากๆกับคนที่ถ่ายงานลงภาพยนตร์นะครับเพราะว่ามันสามารถขยายออกมานะครับ match เข้ากับตัวจอสกรีนของตัวโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ถ่ายงาน anamorphic นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันขยายมา 2x มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาให้ดูภาพกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่ากำลังขยายของเขามันเป็นยังไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้ผมอธิบายตัว Nanomorph ไปแล้วนะครับมันอยู่ที่ 1.5x นะครับคราวนี้เราขยับขึ้นมาเป็น 2x นะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆ โดยปกติแล้วนะครับถ้ากำลังขยาย 1.5 เท่าเนี่ยเวลา de-squeeze ออกมาเนี่ยมันจะ match กับตัวขนาดจอสกรีนที่ 16:9 นะครับแต่พอมาเป็นตัวที่เป็น 2x แบบนี้นะครับมันจะ match มากๆกับจอสกรีนที่เป็นขนาด 2.39:1 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการถ่ายภาพยนตร์มากๆครับเพราะว่ามันรองรับกับจอภาพยนตร์ที่ออกมาเลยครับซึ่งขนาด 2.39 ต่อ 1 เนี่ยมันเป็นขนาดที่เรียกว่า golden ratio เลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้กำกับส่วนใหญ่เนี่ยเขานิยมใช้ที่เป็นสเกลนี้มัน match กับขนาดของตัวสกรีนของโรงหนังได้พอดีพอดีเลยครับและนอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆ เจ้าตัว Proteus เนี่ยที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เพราะเขาออกแบบให้มีลบแสงกว้างถึง T2 นั่นเองครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าทุกตัวของเขานะที่เป็นซีรีส์ Proteus นะครับ T2 ทั้งหมดครับซึ่งมันมีหลายระยะให้เลือกมากนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ระยะ 35 มิล 45 มิล 60 มิล 85 มิลนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะเขายังขยาย line up เพิ่มขึ้นรองรับความต้องการของช่างภาพมืออาชีพอีกนะครับ20 มิลนะครับ 28 มิลนะครับ 100 มิล แล้วก็ 135 มิลครับ เรียกว่าครบลายมากๆนะครับ ตั้งแต่ wide angle นะครับ ไปจนถึง tele ครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเลนส์ anamorphic นะครับสำหรับมืออาชีพเลยเนี่ยผมมองว่า Proteus เนี่ยเป็นเลนส์ตัวหนึ่งซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานมากๆครับ เพราะว่าเขาบอกเลยว่าตัวนี้มันคมมากๆนะครับ ตามสเปคที่มีมา เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่าว่ามันให้ความคมชัดแบบไหนครับเพื่อนๆ สำหรับเจ้า Proteus ตัวนี้นะครับเขาออกแบบตัว Image Sensor เนี่ยเป็น Super 35 Plus นะครับซึ่งรองรับการใช้งานกับตัว ARRI Alexa 35 ด้วยนะครับแต่ว่าตัว Image Sensor ของเขาเนี่ยครับมันมีขนาดความสูงที่รองรับ cover อยู่ที่ 21.6 มิลนะครับซึ่งเรียกว่ารองรับการใช้งานร่วมกับกล้องที่มันเป็น Full Frame ด้วย เพราะว่าเวลาเราใช้งาน Full Frame เนี่ยมันจะมีตัว Expander ตัวหนึ่งนะครับเปลี่ยนท้ายของเขานะครับให้เข้าไปใช้งานกับกล้อง Full Frame ได้พอดีพอดีครับ ซึ่งเจ้าตัว Expander Full Frame ตัวนี้ครับถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะปกติแล้ว Super 35 เนี่ยถ้าเราจะไปแปลงเข้ากับตัว Full Frame เนี่ยมันจะไปลดทอนในคุณภาพของภาพลงไปนะครับแต่ว่าตัว Expander เนี้ยมันสามารถขยายนะครับให้เราสามารถใช้งานบน Full Frame ได้โดยไม่ลดทอนคุณภาพของภาพลงไปครับ ส่วนจุดอื่นๆนะครับตัวนี้อย่างเดิมครับมันคือจุดเด่นของตัว Laowa เลยครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้เราสามารถเลือก flare ได้เพื่อนๆ เราเลือก flare ได้ 3 สีตามต้องการเลยครับ ก็คือ Silver นะครับ Blue แล้วก็ Amber หรือว่าสีส้มนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าการใช้งานของวิดีโอเราแล้วครับ ว่าเราอยากให้วิดีโอเราเนี่ยออกมาเป็นโทน warm นะครับ หรือเป็นโทนแบบ cool นะครับ ให้ออกดูไซไฟหรือจะเลือกใช้ Silver Flare นะครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนสีได้ตามแหล่งกำเนิดแสงที่เราถ่ายเข้าไปนั่นเองครับ พอพูดถึงเรื่อง flare แล้วนะครับเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งเลยครับที่โดดเด่นมากในเรื่องของตัว flare เขาครับ เพราะเขาบอกว่า flare ตัวนี้มันให้แสงที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เพราะว่ามันออกแบบมาเป็นพิเศษเลยครับสำหรับตัว Proteus ตัวนี้นะครับ รวมไปถึงตัวที่เป็น bokeh เขานะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความที่เป็น Anamorphic bokeh ก็คือมันจะออกเป็นลักษณะเป็นวงรีนะครับ หรือว่า bokeh น้ำตกนั่นเองครับเพื่อนๆ ส่วนการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆในกองถ่ายนะครับ มันก็สามารถทำงานได้อย่างลงตัวครับ เพราะอย่างตัวนี้ครับตัวเฟืองเนี่ยก็เป็น 0.8 MOD นะครับ ซึ่งรองรับการใช้งานชุด Follow Focus ได้ทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านหน้าเลนส์ของเขานะครับ ถ้าเราดู outer ด้านนอกนะครับ มันคือ 114 มิลนะครับ เราสามารถสวมในส่วนของตัวที่เป็น Matchbox เข้าไปได้เลย แต่เพื่อนๆลองดูนิดนึงนะครับ มันจะมี outer ring ด้านในนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้มีการเซาะเกลียวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เราสามารถใส่ฟิลเตอร์วงกลมขนาด 105 มิลเข้าไปได้ด้วยครับ อันนี้เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆต่อการใช้งานของช่างภาพเลยครับส่วนเจ้า Proteus ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกันกับตัวเขามันคือที่เป็น default เลยนะ มันจะเป็นเมาส์ที่เป็น ARRI PL เมาส์นะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนท้ายของเมาส์ได้นะครับ โดยการถอดที่ด้านท้ายตัวเมาส์ออกนะครับ แล้วเปลี่ยนตัว bayonet ใหม่นะครับ เราก็จะสามารถใช้งาน Proteus กับเลนส์เมาส์อื่นๆได้เหมือนกันเช่นเดียวกันครับ หรือของผมเองเนี่ยตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับจาก PL ใส่อะแดปเตอร์แปลงเป็น E นะครับเพื่อใช้งานก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นตัวนี้เนี่ยเขายังมีตัวที่เราสามารถปรับ front back มาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เราสามารถไขในการปรับเลือกปรับองศาของโฟกัส front back ให้มันชัดเจนมากขึ้นก็สามารถทำได้ รองรับการใช้งานสำหรับช่างภาพที่ต้องมีการปรับจูนแก้ต่างๆที่หน้างานครับ เรียกได้ว่าเลนส์ตัวนี้ครับเหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับมืออาชีพมากๆนะครับ ผมเกือบลืมบอกไปเหมือนกันครับเพื่อนๆ ภาพที่วิดีโอที่เพื่อนๆเห็นณตอนนี้นะครับผมก็ใช้เลนส์ Anamorphic เป็นตัวถ่ายเหมือนกันครับ เพียงแต่คนละรุ่นกันนะครับ ตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนคือ Proteus แต่ตัวที่ถ่ายผมเข้ามาคือ Nanomorph ครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเลนส์ขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในการที่เป็นแบบสกรีน 16:9 มากๆนะครับแต่ตัวนี้นี่ครับมันคือ Proteus นะครับเป็น 2x นะครับซึ่งตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานต่อจอที่เป็นสกรีน 2.39 ต่อ 1 มากๆครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาเลนส์ Anamorphic ไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กนะครับกับ body เล็กอย่าง Sony นะครับหรือจะเป็นเลนส์สายโปรนะครับอย่าง Proteus นะครับเราก็มีรองรับการใช้งานครับสำหรับเพื่อนๆสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ Camera Maker ครับหรือทิ้งคำถามนะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ก็ได้ครับขอบคุณครับ